Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง
นั่งในลักษณะเหมือนกีฬาสีตอนกีฬาสีก็คือขอบขอบ อ่ะเกมอนุบาลค่ะอนุบาลอนุบาลครูที่รับผิดชอบเชิญค่ะ ให้นักเรียนนั่งในลักษณะเหมือนกีฬาสีนั่งตรงขอบน้ำเงิน เว้นสีแดงไว้ค่ะอ่ะเร็วลุกสิลุก ถอยหลังออกไปตรงไหนที่มีแดดไม่ไปตกเองนะคะหน้าเวทีนี้นะคะ